ต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้
มาย้อนวันวานกันต่อนะคะกับสามหนุ่มนะคะทีนี้มาถึงรองอันดับหนึ่งเดอะสตาร์บ้านนะคะน้องริทนั่นเอง
หาทางออกไม่เจอ
ครับ
เป็นคนที่ไหนคะ
เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เรียนที่เรียนที่ร้อยเอ็ดมาตอนประถมครับตอนมัธยมย้ายไปที่มหาสารคามไปเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
อ่า นี่
อ่
ย้ายไป
แล้วก็พอเข้ามหาลัยก็ย้ายอีกทีหนึ่งครับ
า
ไปอยู่ขอนแก่น
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไปอยู่ขอนแก่น
อ่า
แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ เป็นคนร้อยเอ็ดทั้งคู่ครับ
ทั้งร้อยเอ็ดทั้งคู่เลยอืม
ครับ อืม
พูดภาษาอีสานได้ไหม
สบายมากครับ
อ่า สบายมากครับ
สบายมากครับ
เอ้ยทักทายคุณแม่เลยทักทายคุณแม่เลย
ทักทายคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาอีสานคนทางบ้านหน่อย
อ่า ถ้าคุณแม่คุณพ่อเบิ่ง รายการอยู่นะครับ ก็อ่า บ่ได้เจอกันโดนนะครับ ก็บ่ฮู้สิว่าจังใดก็คิดฮอดหลายๆนะครับ
เจอกันนานแล้วคิดฮอดหลายๆ
ไม่เจอกันนานแล้ว คิดถึงหลายๆเด้อ
คิดถึงมากอ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่เขาเข้าบ้านเดอะสตาร์เนี่ยนะคะยังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
ที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเลยเหรอ
ร้อยเอ็ดเลยอ่าไปดูกัน
โอ้เอาละเอาละ
ริทริทไปอยู่บ้านเดอะสตาร์ตั้งสามเดือนน่ะคิดถึงบ้านบ้างไหมอ่ะแม่คิดถึงริทนะแล้วก็แม่ทำป้ายให้ริทเยอะแยะเลย <laughs> ต้องก็ภูมิใจมากที่ที่เขาทำชื่อเสียงให้
ร้องไห้เลย
ครอบครัวทำอะไร ที่ที่ดีๆที่ให้ชื่อเสียงของจังหวัดด้วยเห็นวันไหนก็ร้องไห้ก็คืออยากจะร้องตามเขาแต่แต่จริงๆแล้วไม่อยากเขาร้องหรอก คือปกติมีอะไรจะจะคุยกันตลอด
เมื่อมองไกลไปถึงดาว
คิดถึงคิดถึง
ที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ
ที่บ้านเหรอบ้านเขานะ
อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมี
อันนี้ตู้เสื้อผ้าริทนะเสื้อนักเรียนเสื้ออะไรแม่ก็เก็บไว้หมด
เพียงสิ่งเดียว ทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดูถึง
บางทีก็ด ที่มีภาพเขา
อยู่ทุกครั้งที่มองดาว
แล้วก็บางทีก็
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ก็ดูรายการเขาเนาะ
เรื่องวันวานและฝันของเรา
ว่าเออเขาทำอะไรอยู่อะไรยังไงถ้าเขายิ้มเขาหัวเราะเราก็สบายใจก็คือตรงนี้ไม่ห่วงแต่ถ้าสมมุติว่าเขาร้องไห้ก็คือ
มีแต่คิดถึง มีแต่ และบ่อยครั้งก็ทำ
ก็ก็อยากไปปลอบเขาอ่ะคือให้ตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดครอบครัวก็เอาใจช่วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคน
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่ บ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึง
ร้องไห้เลยอ่ะคิดถึงบ้าน
นี่คุณแม่บ่นคิดถึงเราขนาดนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่บ้างไหมครับ
นั่นน่ะ
ที่ริทมาอยู่ตรงนี้มาทำตรงนี้ครับคือ
อืม
คือริทก็รู้ว่าริท แบบกดดันว่าไม่ได้เก่งมาจากไหน
อืม อืม
ไม่ค่อยเข้มแข็งครับ ก็ท้อบ่อย
อืม
คือก็รู้ว่าคนข้างนอกก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืมรู้ว่าทุกคนเป็นห่วง
ค่ะรู้ว่าทุกคนเป็นห่วง ไม่เป็นไรเราสู้ๆนะ
สู้ๆไปจริง อ่ะทีนี้มาถึงโตโน่บ้าง
อ่ะ
อีสานเหมือนกันหนุ่มอีสานเหมือนกันเมื่อกี้เขาพูดเพื่ออะไรเจรจาไปแล้วแต่อยากรู้จริงชื่อโตโน่นี่โตโน่มันมีที่มายังไงคุณโตโน่เนี่ย
อ่า
ครับ
ครับ
คือ พ่อผมชื่อหมูครับ
แล้วมาเกี่ยวอะไรยังไงคะ
พ่อชื่อหมูโอเคเข้าใจเอาละเอาละ
ใช่ครับคือว่า
แม่แม่
ครับ
เริ่มต้นเริ่มต้นนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม
แม่ชื่ออะไร จุดเริ่มต้นของโตโน่
พ่อผมชื่อหมู
ครับคุณพ่อชื่อหมูแล้วเวลาที่ชกมวยเนี่ยเขาจะปักกางเกงว่าหมูโตโน่
อ๋อ
เป็นฉายาคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ผม ครับผมก็เลยไปถามถามพี่ชายคุณพ่อคุณลุงอะไรเงี้ยครับว่า
อ๋อ ครับ
อ่า
ได้มายังไงก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งครับเป็นเป็นแบบ
อือฮึ อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นคล้ายๆกับเป็น
คือเหมือนผู้ใหญ่ในวงการมวย
คนที่ปลุกปั้นคุณพ่อผมมา
อ่
อ่
อ่า
าโอเคโอ
า
ครับก็คือเห็นว่าคุณพ่อผมเป็นคนมีไหวพริบอะไรเงี้ย
เค
อ่
อือฮึ
ฉลาดแล้ว
า
อืม
ก็เลยเรียกว่าโตโน่โตโน่เนี่ยมาจาก ภาษาญี่ปุ่นครับเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งชื่อว่าโตโน่ซามะอะไรประมาณนี้ครับที่
อืม อือฮึ
ที่ในเรื่องเนี่ยเป็นแบบ
มันมีความแปลไหมไอ้โตโน่เนี่ย
ประมาณ ไม่มีครับแต่ว่าในเรื่องตัวการ์ตูนตัวนี้เป็นตัวที่แบบมีไหวพริบฉลาดอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเรียกว่าหมูโตโน่
อ๋อ
อ๋อหมูโตโน่
เออเป็นตัวการ์ตูนที่ดังตัวการ์ตูนญี่ปุ่น
ครับแต่ดังในสมัยยุคคุณพ่อครับ
ยุคนู้นยุคนู้น
ครับผมผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นตัวไง
เออ พี่เขาเกิดไม่ทันเหมือนกันตอนนั้น
อ๋อแต่เราไปรู้
ครับ
เป็นแฟนคลับทีนี้ก็ต้องไปลองหากันดูนะว่าโตโน่นี่คือตัวไหนนะเออแต่พูดถึงคุณพ่อคุณพ่อของของน้องโตโน่นะคะตอนนั้นก็คุณพ่อของน้องโตโน่เสียไปแล้วคุณพ่อเสียไปแล้วตอนโตโน่อายุได้สักสิบขวบใช่ไหมคะ
เออ เออนะ หมูโตโน่ เออ อ๋อคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะ อื
ตอนนั้นถือว่า
ม
คุณพ่อก็อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ้าว
ล้อเล่น ล้อเล่น เล่น เล่นเล่นตลอด
ขอบคุณค่ะพ่อ
เล่นไปแล้ว
แม
แม่เล่นไป่แล้วน้องโตโน่โอเค
เห็นบอกว่าตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นวันวานที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ของน้องโตโน่ตอนนั้น
โอ้ อืมอืม
คุณพ่อเสียชีวิตเราพลิกผันไปยังไงบ้างคะ
ก็เป็นวันๆที่ค่อนข้างจะขมครับ
ค่ะเป็นยังไงเอ่ย
อืม
ก็บ้านผมเคยมีทุกอย่างครับ
อืม
อืม
ครับก็
คุณพ่อเป็นหัวเรือของครอบครัว
ครับก็บ้านก็เหมือนกับทั่วๆไปคืออบอุ่นมีคุณ
ค่ะ
อืม
พ่อคุณแม่ผมน้องสาวแล้วก็คุณยาย
ค่ะ
อืม
นะครับมีบ้านมีพื้นที่เลี้ยง สุนัขได้มีรถขับมีค่ายมวยมีโต๊ะสนุกนะครับ
อืม อ๋ อ
อืมคุณคุณพ่อเป็นเป็นเจ้าของค่ายมวยด้วย
คุณ ใช่ครับครับ
อืม
อ๋อ
ครับแต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเสียด้วยเอ่อ
อืม
เส้นเลือดใหญ่ที่ก้านสมองแตก
เส้นเลือดอ๋อ
ตายกระทันหันนั่นเนี่ย
เส้นเส้นเลือดไปเลี้ยง
ครับคือว่า
เสียชีวิตกระทันหัน
สมองนะคะ
ครับก็คือคุณหมอบอกว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่ครับคือ
อืมน้อยคนจะเป็น
คือหนึ่งในล้านหนึ่งใน
ครับคือว่าไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรคือคนจะตายก็คืออยู่ดีมันก็เกิด
อืม
ก็
อืม
ครับผม
ก็แตกเส้นเลือดก็แตกอ๋อค่ะ
ใช่ครับครับก็ ครับแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเราบ้าง
ครับก็ก็เพิ่งมารู้ว่าคุณแม่แบบ รับสภาพหนี้สิบกว่าล้าน
อื
ครับ
ม
แล้วคุณแม่ทำงานคนเดียวเลยไหมฮะ
ไม่ครับตอนตอนแรกที่คุณพ่อมีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ทำอะไรครับก็คือเป็นคุณพ่อดูแลหมดอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอเสียแล้วเนี่ยงานก็ไม่มีครับสิ่งที่ทำได้ตอนนั้นก็คือต้อง
อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
ขายบ้านนะครับขายบ้าน
อืม
อืม
ขายรถขายทุกอย่างขายทอง
อืมเพื่อปลดภาระ
ผู้ปลดภาระ
ครับคือ
นะฮะ
อืม
ตอนนั้นใช้หนี้เนี่ยยังยังไม่มีปัญญาจะใช้เลยครับคือว่า
ค่ะ
อืม
ทำได้แค่จ่ายดอกธนาคารในแต่ละเดือนครับ
อืม
แล้วเราช่วยเหลือครอบครัวเรายังไงบ้างคะตอนนั้นสิบขวบเองอะเนาะ
ตอนนั้นผมช่วยเหลืออะไรคุณแม่หรือว่าน้องสาวอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับผมทำได้แค่
ไม่ได้เลยนะคะ
แค่แบ่งเบาให้มากที่สุดคือผมก็พยายาม ปั่นจักรยานแจกโบรชัวร์หรือว่าอะไรอย่างนี้ที่แบบไม่ต้องไป
อือฮึ
ขอตังค์คุณแม่มาซื้อขนมหรืออะไรอย่างนี้ครับ
อือฮึ
อืมก็หาหาเงินให้ตัวเราเองมีค่าขนมกิน
ครับ
คุณคุณทำอะไรบ้างครับ
ไปโรงเรียนได้
นอกจากปั่นจักรยานส่งไอ้พวก
โบรชัวร์เอกสาร
เอกสารโบรชัวร์อะไรต่างๆแล้ว
ก็มีไปช่วยอาแปะที่ขนส่งเขายกของอะไรอย่างนี้นิดหน่อยครับแล้ว
อืม
คุณ คุณลุงก็จะแบบให้ค่าขนมอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่
อือฮึ
อืม
เด็กครับ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าสู้ชีวิตพอสมควรนะพอมาเรียนมหาลัยก็ยังทำแล้วก็ยังคงทำงานอยู่นะฮะ
ตอนเรียนมหาวิทยาลัยทำงาน
ครับก็ เสิร์ฟร้านนมครับผมเปิดร้านนมแล้วก็
อืม
เล่นดนตรีตอนกลางคืนครับ
โอ้โหในชีวิตในวันวันหนึ่งทำ
ทำอะไรบ้างคะ
กลางวันเรียนหนังสืออย่างเงี้ย
ครับก็โดดบ้างเรียนบ้างครับ
อืม
<laughs>
ครับ
ตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหม
<laughs> โอเค อ่านะตอนมหาลัยนะตอน
อืม
ครับ
มหาลัยนะเสร็จแล้วพอเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บ
ไปไหนต่อ
ครับไปเยอรมันครับผม
อ๋อไปเยอรมัน
ครับ
ไปเยอรมันนี่ยังไงฮะ
ก็ไปไปแอบทำงานครับ
อ๋อ
ครับก็คือเรามันไม่ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่า
อืม
หาเงินเนี่ย
ผมคิดว่า อ่าครับคือผมขอโทษถ้าเกิด
อ๋อ
อืม
ว่าคนมองว่าเป็น
เออเออ
เป็นเรื่องที่ผิดแต่ว่าตอนนั้น
เราก็ต้องหาทางเอาตัวรอดของเรานะ
ถ้าอะไรที่คุณแม่ผมกับน้องผมจะสบายผมก็ทำนะครับอืมครับ
อือฮึ
อืม
งั้นผมก็
อืม
แต่ว่ามันมันไม่ดีครับ มันไม่ดีคือว่าเราเราถือวีซ่านักท่องเที่ยวไปนะครับแล้วถ้าเราไป
ครับ คือไปฮูดอยู่แหละ
อ่า ถ้าเราโดนโดนจับมันก็เสียชื่อเสียงของประเทศนะครับ
เป็นโรบินฮูด นี้
อืม
ก็ไปไปเสิร์ฟกับไปขัดห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
แล้ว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 พอเราได้รายได้จากที่นู่นเราก็ส่งกลับมาให้
เปล่าครับ ค่าส่งเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่
เสียค่าส่งแพงครับ ไม่คุ้ม
อืม
อ๋อ
คือผมต้องเก็บเอาไว้กับตัว
คุณ เก็บไว้กับตัว
อ๋อเก็บไว้กับตัว
ครับ
ถึง
ก่อน
ครับ
เวลาแล้วก็บินกลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ บินกลับมาแล้วก็เอามาแลก
ก็กลับก็กลับเลย
ใช่ครับ ครบสามเดือนผมก็กลับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อไปแค่สามเดือนเท่านั้น
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าวีซ่าอายุมีสามเดือน ถ้าเกินนั้นเนี่ยแล้วเนี่ย
มัน